เคยมีคนบอกว่าแมวมาเองจะนำโชคมาให้ สุนัขมาเองจะนำความร่ำรวยมาให้ ร้านพิซซ่าได้ลูกค้าคู่รักตั้งแต่เช้า สวัสดีครับเจ้าของร้านขอให้ร่ำรวย ขออาหารหน่อยได้ไหมครับ เจ้าของร้านเชิญพวกเขาเข้ามา สุนัขมองไปบนพื้นที่สะอาด เพิ่งก้าวเข้าไปแต่ก็ต้องถอยออกมาอย่างอายๆ เพราะกลัวทำให้พื้นร้านสกปรก พวกมันเลือกที่จะรออยู่นอกร้าน ถึงมันจะใช้ชีวิตพเนจร แต่พวกมันก็มีมารยาท ไม่กี่วันที่ผ่านมาหิมะตกหนัก ลมหนาวทำให้เจ้าหมาตัวสั่น นอกจากความหนาวแล้วสิ่งที่ยากกว่าคือความหิว มองสายตาคู่รักที่หิวโหยมาสองวัน เจ้าหมาแตะหัวแฟนสาวบอกขอโทษ อยู่กับมันต้องลำบาก คำพูดที่เต็มไปด้วยความรักความห่วงใย มันบอกแฟนสาวว่ามันมีหนทาง จากนั้นมันก็พาแฟนสาวไปที่ร้านพิซซ่า น่าเสียดายที่ร้านพิซซ่าปิด แต่พวกมันก็ไม่ยอมไปไหน นั่งยองๆอยู่ที่ประตู หวังว่าเจ้าของร้านจะยอมให้อาหาร ตกกลางคืนพวกมันต้องนอนอยู่ข้างถนนทั้งคืน วันรุ่งขึ้นทั้งคู่มาที่ร้านพิซซ่าแต่เช้า เจ้าของร้านถามว่าพวกแกต้องการอะไร สุนัขทั้งสองตัวต่างเงียบ แต่สายตาก็จ้องมองแต่เจ้าของร้าน จากสายตาของพวกมัน เจ้าของร้านรู้สึกถึงความอ้อนวอนของสุนัข เจ้าของร้านบอกให้พวกมันรอแป๊บหนึ่ง จากนั้นนำอาหารสุนัขสองชามใหญ่ออกมา หิมะตกลงมาอีกแล้ว แต่ช่วงเวลานี้พวกมันกำลังมีความสุข เจ้าหมากับแฟนสาวกินอาหารกันอย่างอิ่มหนำสำราญ จุดเริ่มต้นของวิดีโอคือฉากนี้ เจ้าสุนัขกลัวจะทำให้พื้นในร้านสกปรก สุนัขแสนรู้ก็เลือกที่จะรออยู่ข้างนอก ถ้าคุณชอบสุนัขคู่รักคู่นี้โปรดส่งหัวใจให้แก่มัน หลังจากนั้นหน้าร้านพิซซ่าก็มีสุนัขสองตัวแวะเวียนมาบ่อยๆ พวกมันนอนด้วยกัน เมื่อกินอิ่มพวกมันก็หาว แม้แต่การเคลื่อนไหวก็ยังเหมือนกันอย่างน่าประหลาดใจ ในบางครั้งพวกมันก็จะโปรยเสน่ห์เหมือนคู่รักหนุ่มสาวทั่วไป เรียกได้ว่ามันเป็นคู่รักที่เก่งที่สุดในโลกของสุนัข เจ้าของร้านบอกว่าเขาให้อาหารมันแค่ครั้งเดียว หลังจากนั้นพวกมันก็ไม่ไปไหน ทุกวันเมื่อเปิดร้านจะเห็นพวกมันนั่งอยู่นอกประตู และจ้องมองดูเจ้าของร้านอย่างจริงจัง ปกติเจ้าของร้านไปไหนมันก็จะตามไปด้วย ความในใจของสุนัขคู่รัก ดูเหมือนว่าเจ้าของร้านจะกลายเป็นเจ้าของมันแล้ว เมื่อเจ้าของร้านกลับบ้านในตอนกลางคืน พวกมันจะมองดูเจ้าของร้านจากไป เช้าวันรุ่งขึ้นเมื่อได้ยินเสียงรถ พวกมันจะรีบวิ่งไปต้อนรับเขาทันที ท่าทางที่ตื่นเต้นจนกระดิกหางแทบหลุด เห็นพวกมันกินและนอนอยู่ข้างนอกทุกวัน ในที่สุดเจ้าของร้านก็ตัดสินใจ รับสุนัขคู่นี้มาเลี้ยง และเตรียมบ้านหลังใหญ่ไว้ให้พวกมัน หลังจากรู้ว่าเจ้าของร้านเต็มใจรับเลี้ยงพวกมัน สุนัขทั้งสองตัวดีใจที่สุดในชีวิต เมื่อเจ้าของสวมผ้าพันคอให้ ทั้งคู่เหมือนได้เกิดใหม่อีกครั้ง ในที่สุดพวกมันก็มีบ้านที่แสนอบอุ่นของตัวเอง สุนัขทั้งสองตัวเป็นมิตรกับทุกคน ไม่เพียงแค่ยิ้มเท่านั้น มันยังช่วยเจ้านายให้ความบันเทิงแก่ลูกค้า ชาวเน็ตจำนวนมากมาเยี่ยมคู่รักคู่นี้ พวกมันกลายเป็นมาสคอตและโลโก้ของร้านพิซซ่าแห่งนี้ ทำให้มีลูกค้ามาเช็คอินที่นี่มากขึ้นเรื่อยๆ กิจการร้านพิซซ่าก็เริ่มดีขึ้นเช่นกัน นี่อาจจะเป็นรางวัลสำหรับความเมตตา ทุกสิ่งมีชีวิตจิตใจ ขอให้ทุกชีวิตพเนจรสามารถหาบ้านที่อบอุ่นเป็นของตัวเองได้